แกะกล่องสุดยอดนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับผม GARMIN FENIX 7X ทำไมคนถึงอยากได้กันมาก ตอนนี้อยู่ในมือตี๋โอแล้วป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค ตอนนี้อยู่ในมือตี๋โอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ GARMIN FENIX 7X นะครับผมซึ่งเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทที่ตอนนี้หลายคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้วยฟีเจอร์อะไรต่างๆ ของตัว Garmin ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันพร้อมๆ กันเลยตื่นเต้นมาก ว้าว ดูดิฮะ ช่วงนี้หลายคนก็เตรียมหาสมาร์ทวอทมาแบบไปออกกำลังไปลุย activity ต่างๆนะครับโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยไปว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าตัว Garmin ตัวนี้มันเหมาะยังไงนะครับผมและทำไมหลายคนถึงสนใจตัว Garmin ตัวนี้นะครับนี่หน้าตากล่องก็ประมาณนี้นะครับ ที่ด้านข้างเห็นไหมครับเขาแอบบอกฟีเจอร์มานิดนึงด้วยนะครับเขาเขียนว่า Sapphire Solar ด้วยนะครับผมและตัวข้างกล่องก็จะเขียนว่า Fenix 7X นะครับและที่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ และที่ด้านบนกล่องก็จะเป็นตัวของ Garmin นะครับผมนี่ดูฮะสวยไหมครับโอ้ยตื่นเต้นอยากแกะออกมาแล้วครับมา 1 2 3 เดี๋ยวแกะไปพร้อมกันครับ ชิง หลังจากแกะแล้วนะครับผมนี่หน้าตาที่อยู่ในกล่องนะครับเห็น Garmin อยู่ด้านในนะครับใครที่ชอบทรงแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าโดนใจแน่นอนครับนอกจากตัวเรือนเนี่ยก็จะเจอแบบว่าโลโก้ของ Garmin อยู่ข้างๆด้วยนะเขียนคำว่า Garmin นะครับเดี๋ยวเราดึงออกมาเลยดีกว่าปั๊บ เดี๋ยวตัวเรือนเดี๋ยวจะขออนุญาตดูทีหลังนะครับเดี๋ยวขอมาดูข้างในก่อนนิดนึงว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างครับอันนี้แถมนะครับผมแถมสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับหัวเนี่ยก็จะเป็นหัวเฉพาะนะครับผมของตัว Garmin นะครับหน้าหนึ่งก็จะเป็นหัวชาร์จแบบ USB-A นะครับ และสิ่งอื่นที่มีมาให้นะครับผมก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ของ Garmin นะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็มีคู่มือต่างๆของ Garmin นะครับถ้าใครไม่รู้วิธีใช้เนี่ยก็มาดูในคู่มือนี้ได้เลยนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเรือนกันบ้างนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะปึ๊บขั้นแรกนะครับก็ดึงมันออกมาก่อนนะครับแล้วก็ปลดที่ด้านล่างตรงนี้นะ สายตรงนี้นะครับจะเป็นสายแบบยางนะครับผมซึ่งทางฝั่งของ Garmin เรียกสายนี้ว่าแบบสายแบบ Quick Fit นะครับผมเวลาใส่เข้าถอดออกเนี่ยมันก็จะสามารถใส่ได้แบบง่ายดายนะครับผมนี่ไอ้ยา เข้ากับข้อมือตี๋โอมากเลยนะครับนี่ เนื่องจากตี๋โอเป็นคนถนัดซ้ายนะครับตี๋โอก็จะใส่ข้อมือขวานะฮะตัวเรือนจะเป็นโลหะนะครับผมโซนหน้าปัดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับผมส่วนตัวกระจกที่ด้านหน้านะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า sapphire นะครับผมแต่ไม่ใช่ sapphire ธรรมดาน่าจะเป็นแบบ sapphire solar นะครับเดี๋ยวเรามาแกะสติกเกอร์กัน โอ้โห ดูสิครับ นี่ มาดูที่ด้านหน้าแล้วนะครับ ด้านหน้านี่จะเห็นชัดเลยว่ามีปุ่มอยู่ 5 ปุ่มนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับผมในฝั่งขวาเนี่ยจะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับสายเนี่ยจริงๆแล้วมีมาให้อยู่หลายสายนะครับผมเขาสามารถเลือกได้เนาะมีทั้งสายที่เป็นแบบสายยางแบบนี้นะครับกับสายที่เป็นแบบสายหนังนะฮะแล้วแต่ความชอบใครที่มีแบบกิจกรรม activity ค่อนข้างเยอะเนี่ยตี๋โอแนะนำว่าเป็นสายแบบสายยางจะดีกว่านะแต่ส่วนใครแบบต้องเผื่อใจไว้อยากออกงานด้วยนะครับเขามีแบบสายหนังมาให้ด้วยนะครับตัวเรือนขนาดใหญ่กำลังดีนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่มีข้อมือประมาณนึงเลยนะแล้วสายที่มีขนาดใหญ่เนี่ยพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยดูข้อแขนของเราก็จะแบบมีความเท่ขึ้นมาเลยนะครับนี่น้ำหนักตัวนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักอยู่นะครับผมส่วนหน้าปัดนะครับผมหน้าปัดตรงนี้เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับผม พอพลิกมาด้านหลังนะครับผมก็จะเห็นฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผมสามารถวัดได้ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจนะครับค่าออกซิเจนในเส้นเลือดนะครับผมวัดคุณภาพของการนอนเผาผลาญแคลอรี่นะครับผมอันนี้ก็ทำได้สบายเลยนะครับใครสาย activity เนี่ยเหมาะอยู่แล้วเนาะทำไมแบรนด์ Garmin ถึงน่าสนใจเพราะว่าในฝั่งของกีฬาของ Garmin เนี่ยจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของการวัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมเซ็นเซอร์ของ Garmin เนี่ยเทียบอยู่แล้วเนาะเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์สำหรับคนที่มี activity เยอะอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะเหมาะกว่าค่าในการวัดค่อนข้างเสถียรนะครับบางคนมองว่าเฮ้ยไอนาฬิกาบางอันเนี่ยราคาถูกมันมีฟีเจอร์อย่างนี้หมดเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตี๋โออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าใช่เขามีแต่ว่าเซ็นเซอร์ตรงนั้นน่ะได้มาตรฐานหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเป็นของแบรนด์ที่เป็น Garmin แบบนี้นะครับเขาได้ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของอุปกรณ์ในการตรวจจับเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆโดยเฉพาะกับเรื่องของ GPS นะครับผมที่วัดกับพวก satellite ด้วยเนี่ยดาวเทียมอะไรต่างๆเนี่ยจะมีความแม่นยำค่อนข้างมากเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่อมากๆของ Garmin อยู่แล้วนะครับมาดูข้างๆเซ็นเซอร์ดีกว่านะครับผมข้างๆเซ็นเซอร์นะครับก็จะเป็นตัวจุดชาร์จของตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ Garmin Fenix 7X ตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม Garmin Fenix 7X ตัวนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดมา 3 รุ่นนะครับผมแต่ว่ารุ่นที่เป็นตัวท็อปเลยก็อยู่ในมือตี๋โอตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า 7X นะครับผมรุ่นอื่นๆนะครับผมก็จะเป็นรุ่น 7นะหลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่น 7S ซึ่ง 7S เนี่ยตัวนี้ตัวเรือนเขาอ่ะจะมีขนาดที่เล็กลงนะครับผมแต่ว่าก็จะเก็บ Activity ได้ดีเหมือนเดิมนะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวมาคุยในฝั่งของสเปคกันต่อดีกว่านะครับผมให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเอ้ยตัวของ Garmin ตัวนี้นะครับเขาทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาอย่างแรกๆเลยนะครับผมอย่างแรกๆเลยเป็นไฮไลท์ของรุ่น Fenix 7 Series เลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานขึ้น 3 เท่านะครับผมนานขึ้น 3 เท่าตรงนี้ก็เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ที่มีชื่อว่า Sapphire Solar ตัวนี้นะครับมันเป็นฟีเจอร์ที่ล้ำมากๆเลยครับทุกคนเขาสามารถเก็บประจุไฟฟ้านะครับเอาหน้าปัดตรงนี้เนี่ยเก็บแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานให้กับตัวเรือนนะครับผมทำให้สามารถใช้งานได้สูงสุดมากกว่า 37 วันนะครับผมเอาจริงคือเดือนกว่าๆเราไม่ต้องหยิบชาร์จเลยนะครับทุกคน เพราะนอกจากชาร์จตัวไฟตรงนี้แล้วนะครับ ยังชาร์จจากแสงอาทิตย์ได้ด้วย โอ้โห ล้ำมากๆเลยนะครับผมที่เห็นนี่ก็คือขอบที่เก็บโซลาร์เซลล์นะครับ จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานให้กับตัวเครื่องนะครับผมถ้าเราจะไปเจอแดดนะครับไอโซอินจะมีการเพิ่มตัวเลขขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับแปลว่าสามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้นะครับผมในส่วนของอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นในรอบนี้เนี่ยจะมีปุ่มกด 5 ปุ่มเลยนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะครับผมในฝั่งของซ้ายมือเนี่ยจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวามือจะมีอยู่ 2 ปุ่มนะครับซึ่งปุ่มในฝั่งของขวามือเนี่ยจะมีปุ่มบนที่เห็นไหมฮะมันจะมีตัวล็อกไว้เพื่อบอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นปุ่มสำหรับหมุนได้นะครับ ตรงนี้มันเป็น crown ด้วยนะฮะ เป็นเม็ดมะยมด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละปุ่มเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันในการกดเพิ่มลดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้เราได้นะครับผมหรือว่าทุกคนเนี่ยจะกดค้างไว้ก็ได้เพื่อเรียกฟังก์ชันต่างๆออกมานะฮะหรือถ้าไม่อยากเอาก็กด back แต่ละปุ่มเนี่ยมันจะมีข้อมูลของมันไว้ให้หมดแล้วว่ามันทำอะไรนะครับผมแต่ความเจ๋งของอีกอย่างในรุ่นนี้นะครับไม่ใช่ปุ่มกดอย่างเดียวนะครับจะสามารถใช้ touch screen นะครับคอยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับเพิ่มความยืดหยุ่นเพราะว่าบางทีเนี่ยการกดปุ่มเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเอื้อมมือไปนะครับแต่ว่าบางช็อตถึงแม้ว่าการกดปุ่มจะ make sure ที่สุดนะครับแต่ในฝั่งของการปัดใช้นิ้วปัดเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสะดวกสบายมันรวดเร็วมากกว่านะฮะนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ก็ได้เลยนะครับผมแต่บางทีเรากลัวเลื่อนเร็วนะครับเลื่อนเฮ้ยเผลอนิ้วลูดไปแบบเร็วเกินนะครับผมมันสามารถแบบกดทีละขยักขยักได้นะครับกดขึ้นกดลงแบบนี้ก็จะ make sure นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของความยืดหยุ่นของตัว Garmin ตัวนี้นะครับที่มีเพิ่มเข้ามานะฮะอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ Activity เกี่ยวกับกีฬา มันมีฟีเจอร์ทั้งการ track ต่างๆ track จุดต่างๆ เราสามารถเซตไว้ได้ว่าจุดนี้เป็นจุดรับน้ำนะครับผมเราสามารถตั้ง track ได้ใน route ของเราในเส้นทางของเราว่าปกติเราวิ่งโซนนี้นะครับเราจะปักไว้ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะถึงจุดรับน้ำแล้วนะ พอถึงจุดรับน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเรือนเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนไว้ให้เราว่าเฮ้ยเราถึงจุดตรงนั้นแล้วนะนะครับผมซึ่งเดี๋ยวการใช้งานจริงๆเนี่ยมี guest นะครับมี special guest จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามเขาด้วยว่าจากการใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดเลยนะครับผมตัว Garmin ตัวนี้นะครับเขารู้ใจเรานะครับไม่ใช่แค่รู้ใจนะ รู้ใจมันคือการวัด heart rate นะครับผมแต่อันนี้รู้พลังเราด้วยนะครับในฝั่งของ Garmin 7X เนี่ย รู้พลังงานที่เหลืออยู่ในร่างกายเราด้วยวัดได้ด้วยว่าค่าพลังของเราเนี่ยเขาเรียกว่า stamina นะครับในการวิ่งเนี่ยสามารถวัด stamina แบบ real time ได้เลยว่าเฮ้ยความเหนื่อยล้าของร่างกายเราเนี่ยไปถึงระดับไหนแล้วนะครับผมมันเหมาะที่จะพักก่อนหรือเปล่าหรือว่ามันไปต่อได้อีกเราสามารถเช็คร่างกายเราได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับสาย activity นะครับผมที่จะออกเดินทางไปในต่างๆ จะไม่ว่าจะเดินขึ้นเขาหรือจะวิ่งอะไรต่างๆ ก็จะรู้สภาวะร่างกายได้ละเอียดดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับพูดถึงกีฬาว่ายน้ำนะครับ Garmin Fenix 7X ตัวนี้นะครับเขาสามารถลงน้ำได้ลึกระดับ 10 ATM เลยนะครับหรือเทียบเท่ากับความดันน้ำเนี่ยระดับ 100 เมตรเลยนะฮะนอกจากในฝั่งของการว่ายน้ำที่ลงไปได้ถึง100 เมตรแล้วเนี่ยตัวนี้ก็รับสภาพอากาศได้ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะหิมะตกนะครับแดดออกร้อนจัดยังไงนะครับตัวนี้ก็ยังรับไหวนะ คือตัวเครื่องนี้ค่อนข้างสมบุกสมบันพร้อมไปกับเราในทุกที่นะครับผมเฮ้ยแล้วฝั่ง indoor เป็นยังไงบ้างนะครับตัวของ indoor ของ Garmin Fenix 7X ตัวนี้นะครับก็มีในเรื่องของการกีฬามาให้ด้วยนะครับเขาจะมีโหมด Activity ต่างๆนะครับนี่กดตัวปุ่มกลางค้างไว้นะครับก็จะเห็นกีฬาต่างๆโผล่มาให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยฮะมีทั้ง trail มีทั้งวิ่งมีทั้งว่ายน้ำมีค่อนข้างเยอะเลยสำหรับตัวเลือกกีฬาต่างๆนะครับอันนี้สะใจคนออกกำลังกายแน่นอนนะครับคือตัวนี้ค่อนข้าง track ได้หลากหลายอย่างเลยแล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะครับผมพวกเซ็นเซอร์อะไรต่างๆในฝั่งของ Garmin เนี่ยเขาค่อนข้างเป๊ะอยู่แล้วการติดตามในการกีฬาทั้ง outdoor และก็ indoor เนี่ยมันก็จะค่อนข้างชัวร์นะครับผมหรือพูดไปเยอะแล้วสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วสำหรับถ้าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายชีวิตมันจะดีขึ้นยังไงอย่างแรกมันมีเรื่องของการ track อะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วแต่คนที่ไม่ได้เป็นแบบไลฟ์สไตล์ในการออกกำลังกายมากนะครับผมมันมีฟีเจอร์ในฝั่งของเพิ่มความสะดวกให้กับชีวิตด้วยตัว Garmin ตัวนี้นะครับสามารถเป็นตัวจ่ายเงินให้กับเราด้วยนะครับผมเขาเรียกว่า Garmin Pay ซึ่ง Garmin Pay ตัวนี้นะครับเขารองรับประเทศไทยด้วยเขาไปผูกกับ Rabbit Card นะครับทำให้ตัว Garmin ตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปจ่ายเงินต่างๆนะครับแปะแปะแปะก็สามารถจ่ายเงินได้เลยอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์นะครับในการชอบช้อปปิ้งอะไรต่างๆนะครับผมไม่ต้องแบบโอ้เฉพาะคนที่ออกกำลังกายก็ได้คนที่อยากใส่ลุค Garmin แบบเสริมความเท่นะครับผมแล้วก็เอานาฬิกามาแบบช่วยเราจ่ายเงินในฉบับของช้อปปิ้งอะไรต่างๆครับปิ๊บแฮ่ อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่มันมีมาเฉพาะในรุ่นของ Fenix 7X ตัวนี้นะครับผมตัว Garmin Fenix 7X ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกตัวเรือนเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับผมทำให้ด้านบนนะครับมีพื้นที่เหลือเยอะตรงนี้เนี่ย Garmin เขาก็ไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นพื้นที่ว่างเฉยๆนะครับแอบใส่ฟีเจอร์ที่เป็น flashlight หรือว่าไฟฉายเข้ามาด้วยนะครับนี่เดี๋ยวตี๋โอทำให้ดูอันแน่ เป็นไฟฉายได้ด้วยครับทุกคน เหมือนเป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตอย่างหนึ่งละกันในบางทีเนี่ยเราเหลือแต่นาฬิกาที่มันยังคงมีแบตเตอรี่อยู่ แล้วเวลาเดินป่ากลางวันเนี่ยเราแบบเก็บไฟจากแสงอาทิตย์มาเพียงพอแล้วนะครับผมแบตเตอรี่มือถืออาจจะหมดอะไรยังไงนะครับ นาฬิกาสามารถช่วยเป็นอุปกรณ์ในการชี้ทางต่างๆได้นะครับเพิ่มแสงสว่างให้ได้ด้วยนะครับ จะเลือกเป็นแสง2สีก็ได้นะ เป็นแสงสีแดงก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแสงสีขาวก็ได้นะครับ เลือกได้2สีเนาะ ก็สำหรับนะครับผมใครที่แบบมองมีมุมมองว่าจะการใช้ Garmin จะต้องมี Activity เท่านั้นนะครับผมสำหรับตี๋โอตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย Garmin เนี่ยด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เป็นลุคเท่ๆอยู่แล้วนะครับผมและก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆที่เสริมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินผ่านมือถือนะครับหรือว่าจะมีflashlight ที่จะทำให้เราแบบสามารถช่วยเราในยามฉุกเฉินได้ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพียงพอแล้วนะครับในการเฮ้ยตัดสินใจว่าเอ้ยเราจะซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทสักเครื่องหนึ่งด้วยดีไซน์ที่มันสวยด้วยนะครับก็สามารถทำให้เราตัดสินใจในการซื้อนาฬิกาสมาร์ทวอทสักเรือนหนึ่งได้นะครับฟีเจอร์ของตัว Garmin นี้ก็มาค่อนข้างจัดเต็มเลยนะฮะและก็ที่สำคัญนะครับไม่ต้องชาร์จบ่อยๆด้วยเหมือนกับค่ายอื่นๆ ซึ่งถ้าใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับฟังตี๋โอแล้วรู้สึกว่าโม้หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของคนใช้งานจริงๆ ไปเดินป่าลุยป่ามาแล้วนะ อันนี้ตี๋โอมี special guest ด้วยเดี๋ยวจะไปคุยกับเขาเลยนะครับ ป่ะอ่ะตอนนี้ครับตี๋โอก็อยู่กับคุณนัทแล้วนะครับผมรบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงครับผมคุณนัทครับ
ชื่อนัทนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทำ YouTube อยู่ค่ะ ช่องที่ชื่อว่า Coffee Nut Channel ค่ะนัททำอยู่ตอนนี้ก็ Channel เดียวค่ะ
โอเคตี๋โอแอบเข้าไปดูในช่องเนี่ยเดินป่าเดินเขาโอ้โหไปหลายที่มากอยากให้เพื่อนๆลองไปดูว่าโอ้โหคุณนัทนี่กิจกรรม activity เยอะมากเลยนะครับล่าสุดเห็นไปที่ไหนนะครับขึ้นเขาที่ไหนฮะ
ล่าสุดไปเดินป่ามาค่ะ เป็นเส้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เส้นที่ชื่อว่าสันเย็นค่ะ
อ่า อันนั้นนี่คือเดินทางไปแบบด้วยรถแล้วต้องเดินทางด้วยเท้าต่อหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับในคลิปนั้น
อันนี้จริงๆเราต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างเดียวเลยค่ะ 4 วัน 3 คืนค่ะ
โอ้โห4 วัน 3 คืนสายลุยมากๆนะลุยกว่าตี๋โอเยอะเลยครับอันนี้น่าจะใช้ของใช้ gadget คุ้มมากเลยแล้วก็อยากจะถามนิดนึงไอ้นาฬิกาสมาร์ทวอทต่างๆเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเดินทางของคุณนัทมากน้อยขนาดไหนครับ
นาฬิกา Smart Watch เนี่ยนะคะคือเรียกได้ว่าต้องอยู่กับนัทตลอดเวลาในการเดินทางเลย เพราะว่าเวลานัทไป trek นะคะ หรือว่าไปเดินป่าค่ะ เราต้องดูระยะทางเนาะว่าเราอะเดินไปกี่กิโล แต่บางทีเราจะไม่รู้ว่าเราเดินไปเนี่ยใช้เวลามากน้อยขนาดไหน ซึ่งนาฬิกาตรงนี้ช่วยได้นะคะ เพราะเราจะรู้ว่า 1 กิโลอะด้วยความชันเท่านี้นาฬิกาก็บอกได้เนาะเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถที่จะประเมินได้ว่าเราจะไปถึงเป้าหมายอะประมาณกี่โมงถึงแคมป์ก่อนมืดไหมอย่างนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ คือระหว่างทางเนี่ยมันจะมีการบอกด้วยว่าความชันระดับเท่านี้เราเดินไปเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณนี้เนี่ยไปได้กี่กิโลมันมีการเก็บข้อมูลให้เราให้ใช่ไหมครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปคำนวณได้ว่าเฮ้ยถ้าต่อไปอีกระยะทางกี่กิโลเนี่ยคำนวณดูแล้วมันจะมืดหรือเปล่าซึ่งบางทีเราอาจจะต้องเช็คด้วยว่าถ้ามันมืดไปแล้วเราควรจะไปต่อไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ถูกต้องเลย
แอบถามนิดนึงตัวของคุณนัทเนี่ยใช้เป็น Garmin รุ่นไหนอยู่ฮะ
ตอนนี้ที่นัทใช้อยู่นะคะ เป็น Garmin รุ่นFenix 7S Solar Sapphire ค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ
นี่นะครับผมแล้วมีฟีเจอร์ตัวไหนที่คุณนัทรู้สึกว่าเฮ้ยชอบฟีเจอร์ตัวนี้เป็นพิเศษบ้างครับ
โอ้อันนี้แน่นอนเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย คนที่ใช้นาฬิกาสมาร์ทวอชนะแล้วก็ใช้ไปลุยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ก็คือในเรื่องของเมื่อเราใช้นาฬิการ่วมกับ GPS อะค่ะ ตรงนี้จะมีปัญหาแล้ว เพราะว่ามันจะทำให้แบตเตอรี่อะค่ะ มีอายุการใช้งานในแต่ละครั้งที่สั้นลงนะคะ แต่ปรากฏว่าตัวรุ่นของที่เป็นหน้าปัดแบบ
อาๆ
Solar Sapphire เนี่ยนะคะ จะมีประโยชน์ก็คือตรงที่เราสามารถชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ซึ่งก็สามารถยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ค่ะ ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์นักเดินทางที่บางทีเข้าป่าแล้วเราไม่สะดวกชาร์จแบตได้ดีมากๆเลยค่ะ
อืม เออใช่ๆในป่ามันไม่ได้มีพวกสถานที่ชาร์จให้กับมือถือของเรามันเสียบปลั๊กไฟมันไม่ได้สะดวกเหมือนอยู่บ้านนะครับเขาเรียกว่าชาร์จผ่านโซล่าร์ได้เลยแล้วตัวหน้าปัดเห็นว่าเป็น Sapphire ด้วยมันทำให้แบบเกิดรอยขีดข่วนได้ยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นนี้คือสำคัญมากเลยในเรื่องของหน้าปัดที่เป็น sapphire นี่เอง เพราะว่าตอนแรกดูหน้าตาเนาะนาฬิการุ่นนี้ทำออกมาได้ดูหรูหรามาก เราก็คิดว่าเอ๊ะมันจะลุยได้หรือเปล่าค่ะ
อืม
หลังจากที่นัทเอาไปลุยมา 3-4 ทริปปรากฏว่ายังใหม่เหมือนเดิมเลยนะคะ
คือบางทีถ้านาฬิกามันเป็นรอยเยอะแล้วก็มาเป็นรอยเอาตรงแผงรับโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเป็นลำบากมันอันนี้เหมือน Garmin เขาก็คิดไว้ให้คิดมาอย่างละเอียดแล้วว่าเออต้องเป็น Sapphire เท่านั้นให้เป็นรอยได้ยากที่สุดเพื่อที่จะไม่บังแผงโซล่าร์และการที่แบบว่าแผงโซล่าร์เนี่ยมันช่วย support ในฟีเจอร์การ track GPS ต่างๆนี่ช่วยยืดอายุการใช้งานของนาฬิกาให้ได้ยาวนานมากที่สุดอันนี้น่าสนใจนะครับผมถามนิดนึงฟีเจอร์ไหนที่คุณนัทชอบที่สุดใน
ค่ะ
Garmin Fenix 7S ตัวนี้ครับผม
ฟีเจอร์ที่เรารู้สึกว่าว้าวมากๆ ตอนที่ Garmin Fenix 7 ออกมานะคะ ก็คือ Real Time Stamina อันนี้ว้าวมากๆ เพราะว่าเราไม่น่าเชื่อว่านาฬิกาสามารถที่จะคำนวณแบตเตอรี่อะค่ะหรือพลังกายของคนคนหนึ่งออกมาได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆ ถ้าเกิดว่านัทเอาไปลงสนามแข่งใช่ไหมคะ อย่างวิ่งปกตินัทวิ่ง trail ด้วย แล้วก็วิ่งถนนด้วยค่ะ จะทำให้สมมติว่าเป้าหมายของนัทรอบนี้นัทจะวิ่งฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโล จะทำให้นัทรู้ว่านัทควรผ่อนเมื่อไหร่ ควรหยุดเมื่อไหร่ ควร
อืม
recovery เมื่อไหร่ หรือว่าเร่งความเร็วได้เมื่อไหร่ จะทำให้เราสามารถประเมินได้ว่าเราสามารถเร่งความเร็วแล้วก็ทำ personal best ได้ อันนี้นัทคิดว่านักกีฬาพวกที่เป็น
อ๋อ
professional หรือ elite นะคะ คือมีประโยชน์มากๆเลย หรือว่าคนที่อยากจะทำสถิติให้กับตัวเองค่ะ real time stamina ว้าวมากๆเลยค่ะ
อืม อาเหมือนบางทีเราไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราอยากเร่งช่วงนี้ดีกว่าเร่งๆไปเสร็จปุ๊บลืมตัวไม่ได้มาเช็กว่าบางที Stamina เราอาจจะหมดก็ได้พลังเราอาจจะหมดก่อนก็ได้นะครับผมแต่กลายเป็นว่าถ้ามีตัวเนี้ยเราอาจจะคอยเช็กได้ว่าเฮ้ย Stamina เราจะหมดนะเราไม่ต้องเร่งในณช่วงนี้ก็ได้ค่อยๆเก็บพลังงานให้ใช้ไปได้เรื่อยๆดีกว่าอา อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากคนใช้งานจริงนะครับผมถามนิดหนึ่งครับว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยอย่าง Garmin Fenix 7S ตัวนี้เนี่ยคุณนั้นแนะนำเหมาะว่าน่าจะเหมาะกับใครครับ
ถ้าถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะคะหลังจากใช้งานเองแล้วรู้สึกว่าแน่นอนค่ะด้วยหน้าตาเนาะหรือรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมาะกับคนข้อมือที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงนะคะสวยมากๆเลยค่ะเท่าที่ใช้แล้วก็ถูกใจนะคะ
อา
แล้วก็ต้องเป็นคนที่อาจจะออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ อาจจะเป็นออกกำลังกายทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เนื่องจากฟังก์ชันนะคะในการออกกำลังกายที่ให้มาเนี่ยมี 40 กว่าชนิดเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นคนที่อยากใส่ใจหรือว่ารู้เรื่องราวสุขภาพของตัวเองการเต้นของหัวใจต่างๆค่ะ ก็สามารถใช้ได้รวมถึงมือใหม่ด้วยนะคะ คนที่อยากจะมีสมาร์ทวอชสักเรือนหนึ่งนะคะ ซึ่ง Garmin Fenix เนี่ยก็ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงอันนี้อยากจะเน้นมากๆเลยนะคะ ใครก็ตามที่ใช้ Garmin อยู่แล้วนะคะ Fenix ตั้งแต่รุ่น 5 ลงมาเพราะว่านัทเป็นคนใช้ Garmin Fenix 5 ค่ะ อยากจะบอกว่าได้ถึงเวลาอัปเกรดนาฬิกาแล้วค่ะ
โอเคได้ครับผมก็อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากคนที่ใช้งาน Fenix 7S มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็มาแชร์ให้ฟังเดี๋ยวตี๋โอเล่าไปแล้วคนอื่นก็จะโอ้ยโม้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เอาคนที่มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังแล้วนะครับผมโอเคก็จริงๆแล้วมีฟีเจอร์อีกเพียบเลยนะครับผมแล้วก็นาฬิกา Garmin ก็น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนแล้วก็โดยเฉพาะกับคนที่ออกกำลังกายเนี่ยน่าจะแบบเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะเวลานี้นะครับผมวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะครับที่มาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้พวกเรานะครับผมให้เพื่อนๆในช่องอาตี๋รีวิวได้ฟังนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับนี่ก็เป็น Unbox เจ้า Garmin Fenix 7X นะครับผมพร้อมกับพรีวิวฟีเจอร์คร่าวๆและตี๋โอก็หาคนที่ใช้งานจริงมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะได้สมาร์ทวอทช์สักเรือนหนึ่งนะครับผมเพื่อไปลุยกับเราได้ทุกที่เนี่ยอันนี้ตี๋โอก็ว่า Garmin รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับผมหรือใครมีเพื่อนที่อยากจะได้สมาร์ทวอทช์ที่จะลุยไปกับตัวเองได้ทุกที่ก็ฝากแชร์ไปบอกเขาด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมประมาณนี้ฝากกด Subscribe Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ